คำว่าพอเพียง มีความหมายว่า พอมีพอกิน เศรษฐกิจแบบพอเพียง หมายความว่า ผลิตอะไร มีพอที่จะใช้ ไม่ต้องขอยืมคนอื่น อยู่ได้ด้วยตนเอง แปลจากภาษาฝรั่งได้ว่า ยืนบนขาของตัวเอง หมายความว่า สองขาของเรายืนบนพื้นให้อยู่ได้ไม่หกล้ม ไม่ต้องไปขอยืมคนอื่น เพื่อที่จะอยู่บนคำว่าพอ คนเราถ้าพอในความต้องการ มันก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย พอเพียงอาจมีมาก อาจมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานในโอกาสที่คณะบุคคลเข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการศึกษา และจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และเป็นกรอบแนวทางส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และพัฒนาสู่การมีรายได้ระหว่างเรียนต่อไป โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียน1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดอุบลราชธานีรุ่นที่ 1 โรงเรียนที่มีผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่สถานศึกษาเชิงประจักษ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำโดยนางนิภาพันธ์โพอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวธนชพรอทลาน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ได้ร่วมกันวางแผนตามกระบวนการ PDCA เพื่อน้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน4ด้าน มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำมีอาชีพ เป็นพลเมืองดี โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม มีวิธีพัฒนาสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ 1. บุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง สามารถนำความรู้มาปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้กำหนดทิศทางการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในปรัชญา วิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียน มีแผนการดำเนินงานตามกรอบของโรงเรียน1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ โดยน้อมนำเอาหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นแนวทางร่วมกับสปิริตด่านโมเดล ประสิทธิภาพและการบริหารการจัดการสถานศึกษาอย่างมีส่วนร่วมของโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม เข้าใจ สร้างองค์ความรู้ความเข้าใจ บุคลากรทุกฝ่าย มุ่งมั่นพัฒนาให้โรงเรียนมีมาตรฐาน โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าถึง ร่วมมือวางแผน คิดค้นวิธีนำองค์กรสู่ความสำเร็จ โดยการจัดทำโครงการ กิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมปลูกข้าวในบ่อซีเมนต์ กิจกรรมเลี้ยงปลาในกระชัง กิจกรรมเพาะต้นกล้าไม้ประดับ กิจกรรมปลูกผักสวนครัว กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมแปลงสมุนไพร กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน และกิจกรรมธนาคารขยะเป็นต้น เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะการอยู่อย่างพอเพียง และการมีรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน พัฒนา มีการสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลต่างๆ ผลการดำเนินการ ปัญหา อุปสรรค มาพัฒนาและปรับปรุงแก้ไข จากการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำในด้านต่างๆ ผู้บริหารสามารถถ่ายทอดความรู้ และร่วมจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ และนำคณะครูลงมือปฏิบัติจริงทำให้การดำเนินกิจกรรมในทุกด้านดำเนินไปด้วยดี ตามหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข และ 4 มิติ มีการถ่ายทอดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา สร้างภาคีเครือข่าย โดยการเป็นที่ศึกษาดูงานของคณะผู้บริหาร ครู และหน่วยงานต่างๆ ที่สนใจอย่างต่อเนื่องทำให้ชุมชน และหน่วยงานภายนอก เห็นคุณค่า ยอมรับในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนเมล็ดข้าวพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์เหลืองบุญมา ในกิจกรรมเล้าแห่งปัญญา ต้นกล้าแห่งการพัฒนา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 การปรับพื้นที่แปลงเกษตร จากหน่วยงานราชการต่างๆ นำโดยอำเภอโขงเจียม นายอมรพรหมสอน และหน่วยรักษาความสงบตามลำแม่น้ำโขง ครูมีความรู้ความเข้าใจ มีความตระหนักในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการปฏิบัติงาน และการดำเนินชีวิตนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ ใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียน โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา แผนงาน โครงการที่บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครูนำหลักสูตรมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนได้ปลูกฝังคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีนักเรียนแกนนำในแต่ละกิจกรรม ที่มีความรู้ความเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีบทบาทในการสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียน ได้ดำเนินการและจัดสภาพแวดล้อมด้านโครงสร้างอาคารสถานที่ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เหมาะสม มีสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา เพื่อให้ชุมชนได้เห็นถึงการพัฒนา และเห็นคุณค่าในสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีฐานแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนดังนี้ 1. ฐานห้องสมุดมีชีวิต 2. ฐานสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน 3. ฐานกิจกรรมสุนทรียภาพทางดนตรีและนาฏศิลป์ 4. ฐานกิจกรรมธนาคารขยะโรงเรียน 5. ฐานกิจกรรมการงานอาชีพและการทำขนม 6. ฐานกิจกรรมเพาะต้นกล้าแปลงเกษตร 7. ฐานกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ ปลา กบ 8. ฐานกิจกรรมการปลูกผักไฮโดรโปนิก 3. ด้านการสร้างภาคีเครือข่าย โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม เป็นโรงเรียนคุณภาพ และเป็นโรงเรียนที่มีผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่สถานศึกษาเชิงประจักษ์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจึงพัฒนาและขับเคลื่อนการสร้างภาคีเครือข่าย โดยการรองรับการศึกษาดูงาน จากการบริหารจัดการโรงเรียนจากหน่วยงานต่างๆ อยู่เสมอ เป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่น ทั้งในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา อำเภอ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีคณะศึกษาดูงานจากสถานศึกษาอื่นมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง 4. ความสัมพันธ์กับหน่วยงานในสังกัด และหน่วยงานภายนอก โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม ได้ประสานกับหน่วยงานต่างๆ ในชุมชน เพื่อให้บริการและรับบริการ สนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อร่วมกันดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียง ภายในโรงเรียนสู่ชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย การสนับสนุนส่งเสริม จากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ซึ่งได้ตระหนักถึงความสำคัญ และได้พัฒนาโรงเรียนตามแนวทางของหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องทำให้โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม มีความพร้อม และเป็นที่ยอมรับจากทุกภาคส่วนได้อย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ